เขตกับทางอบจ.จังหวัดนนท์น่ะก็เลยตั้งมาตรฐานมาว่าก้านยาวอยู่ที่โลละ 5,000 บาท เพราะว่า
ก้านยาวที่นี่ถูกนะฮะราคาไม่แพงนะครับ
ก้านยาวจะดูแลยากเพราะสวนเราอ่ะใช้น้ำประปาตกลูกหนึ่งตั้งแต่ไซส์
ราคา ลูกนึงไม่ถึงแสน
8,000 บาทถึง 20,000 บาท ก้านยาวนนท์ส่วนมากจะต้องจองแต่ถ้าเป็นหมอนทองอ่ะคือ walk in เข้าสวนได้เลยแต่ส่วนมากลูกค้าก็จะจองไว้แล้วเราก็จะโทรแจ้งลูกค้าให้เข้ามาตัดที่สวน ก็คือของเอ๋เนี่ยจะเหมือนกับว่าเป็นรวมกลุ่มย่อยๆเล็กๆในจังหวัดนนท์แล้วก็ช่วยใช่ไปช่วยกันดูแลแล้วก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์
รับโทรศัพท์ก่อนก็ได้
คือนี่แหละครับนี่คือสิ่งที่ต้องบอกว่าเป็นสะท้อนไปยังรัฐบาลนะครับผลักดันเรื่องการโฆษณาเรื่องการประชาสัมพันธ์นะเกษตรกรเนี่ยก็พร้อมเลยเห็นไหมครับอย่างเช่นคุณเอนะครับรวมกลุ่มของเขาแล้วเขาก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์เท่าที่ทำได้นะครับนั่นหมายความว่าทางสื่อโซเชียลว่าจะเป็น Facebook Twitter หรืออะไรเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยคุณเอเขาก็มีการรวมกลุ่มกันทำแต่อยากจะสะท้อนกลับไปยังรัฐบาลว่าเข้ามาดูแลทางด้านนี้หน่อย
และอย่างหนึ่งก็คือบางคนนะคะเขามีสวนแต่เขาก็ไม่รู้จักกับคนข้างนอกเขาก็ไม่สามารถที่จะขายได้เราก็ต้องมาช่วยกัน อัตลักษณ์ของเราคือชาวสวนนนท์อ่ะจะปลูกด้วยวิธีการปลูกแบบประณีตอะค่ะการแต่งทุเรียน
ธรรมชาติออร์แกนิก
จะถามว่าออร์แกนิกหมดไหมเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
มันก็ต้องมีเคมีผสมด้วย
แต่น้อยมาก
แต่ทำยังไงให้มันปลอดภัย
ไม่จำเป็นไม่ใช้ค่ะ
ไม่จำเป็นไม่ใช้
ค่ะ
นอกจากว่ามีเชื้อโรคแล้วก็มีเพลี้ยมีอะไรเงี้ยเราถึงจะใช้
หยิบมาลูกนึงในระหว่างจันทร์กับนนท์เนี่ยรู้เลยไหม
คือ มีวิธี มีวิธีสังเกตไหมคะเพราะว่า
คือทุเรียนนนท์เนี่ย
ค่ะ
หนามเขาอ่ะจะแหลม
แหลม
แล้วก็เวลาตัดเนี่ยคือตัดทีละลูกนะคะไม่มีการยกกระสอบไปรับนะก็คือตัดแล้วก็หย่อนลงมา
หย่อนลงมาทีละลูกทีละลูก
หาลูกค้าทีละลูกเลย
อ๋อก็คือ
แล้ว
ถ้าลูกค้าซื้อก็คือเราตัดให้เขาตรงนั้นเลยเราไม่ได้ตัดมากองกองกองแล้วให้ไปเลือกใช่ไหม
ใช่ค่ะ อย่างพี่ลองจองหนูสัก100 ลูกเลยหนูจะให้พี่ตัด100 ลูกเลยมารับกัน100 คนได้เลยค่ะ